กราบท่านอาจารย์นะคะ พระสูตรนั้นลึกซึ้งโดยอรรถะ พระอภิธรรมนั้นลึกซึ้งโดยสภาวะ ก็ขอกราบเรียนเชิญท่านอาจารย์ได้กรุณาอธิบายคำว่าพระอภิธรรมลึกซึ้งโดยสภาวะก่อนเลยค่ะ